สุดอาลัยยิ่งกับการสูญเสียและการจากไปของคุณพ่อผู้เป็นที่รัก ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณแอฟทักษอรหรือนางเอกสาวสวยแอฟทักษอรนั่นเองครับ วันที่ทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้น สุดท้ายก็เกิดขึ้นจนได้ครับ วันที่คุณแอฟทักษอรได้เสียคุณพ่อผู้เป็นที่รักไป แอฟทักษอรถือว่าเป็นดารานางเอกคนหนึ่งที่รักพ่อและรักครอบครัวมากๆเลยครับ ในวันนี้ก็มีคนมาแสดงความเสียใจและไว้อาลัยมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ในวงการอ๊อฟพงษ์พัฒน์และคนอื่นๆอีกมากมายครับ ที่ติดตามแอฟทักษอรมานานก็จะรู้ดีว่าแอฟทักษอรกับคุณพ่อมีความผูกพันและสนิทสนมกันมากๆ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องปัญหาอะไรก็จะอยู่เคียงข้างกันมาตลอดแฟนคลับหลายคนก็ต่างให้ความคิดเห็นว่าสู้ๆนะคะคุณแม่ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรทุกคนก็ยังเชื่อว่าคุณแม่แอฟทักษอรต้องผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนค่ะ และแฟนคลับทุกคนก็จะติดตามและให้กำลังใจคุณแม่แอฟทักษอรอย่างนี้ตลอดไปค่ะ พูดถึงประวัติแอฟทักษอร เธอเป็นดารานางเอกที่ขยันหมั่นเพียรตั้งใจทำงาน ไม่ว่าผู้ใหญ่ทางช่องจะให้ทำอะไรนางเอกสาวสวยอย่างแอฟทักษอรก็จะทำงานอย่างเต็มที่ ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมจริงๆครับ ใครชื่นชอบแอฟทักษอรก็อย่าลืมไปติดตามให้กำลังใจเธอด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารสำคัญต่างๆมาให้ท่านได้รับชมในทันท่วงที ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ